เจ้าหน่อ
<laughs> เอาอะไรมาขาย
หน่อไม้จ้า
อ๋อเดี๋ยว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 เอาเอาเอาหนอซุกก็ว่าหนอดิบเจ้า
หน่อดิบเจ้า
อ๋อหนอดิบกะ โอ้มาเป็นกระสอบเลยเริ่มนี่
เจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า
ออโต้แม่เลี้ยงมาขายหนอ หนอดิบกะ
เจ้าหน่อดิบปะนี่
โอ้ อืมมาเป็นกระสอบเลย ไปเอามาใดนี่
เอาแต่เจ้านี่จ้ะ
โอ้ โอ้ แล้วไปเอาคนเดียวกะ
เจ้ามาปอเที่ยงไปแล้วมาเอาไข่เค็มแล้วจ้ะ
อืมโอ้
หน่อเขียมแล้วเนาะ
โอ้โห
มีกี่กิโลดีครับกระสอบนี่
วันนี้มีสิบเจ็ดกิโลจ้ะ
เดี๋ยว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 
อ๋อ ฮะ <laughs> สุภาพสตรีนะ
นะ อย่ามาแปะเดี๋ยวก่อนโอ้ หมอขนาดนี้เอามาเพ่มาเพ่เอาแดดแดดแดดช่วยกันหามช่วยกันหาม หามจีน อันนี้หามจีนนอเลยวัดโตมาเพ่มาเพ่วัดโต อืมนักเต้นนักว่า
อันนี้นอดิบ
นอดิบ
ตอนนี้เขียมแล้วครับ
อื
เจ้าหนอไข่เค็มแล้ว
ม
อ๋อบ่เคยมีแล้วเนาะ มันจะเป็นนอสูงไปละ
ลุง อย่าเอาหมดนี่ก็ว่าอย่าเอาน้อยเดียว
ฮะ โอ้เอาหมด
ลุงอย่าเอาได้เอาอย่าได้
เอาเอาหมดนี่ก็กินจนก้านนี่ฮะก้า โอ
อ๋อเนี่ยลุงเนี่ย
้ฉันเหมาะเนี่ยนอดิบ
โอ้นี่เหรอ
มันเป็นหน่อ
เอฟ ซี
แถมก็แถมหอยนะทุก
เออเป็นหยังของมันเปิ้นอยู่เปิ้นอยู่ตัวกันเขาเนี่ยเออเหมาะอยู่
โอ้ แกงใส่หอย โอ้หาเหมาะอยู่ลูก
เหมาะขนาดเลยปัดพ่อ เอ็ดูเจ๊เอาหมดเลยตอนนี้
เอาหมดเนาะกิ
ลุง
กิโลเท่าใดครับ
โลสิบห้าเจ้า
ฮะ
กิโลสิบห้า
โลสิบห้า
กิโลสิบขีดไปได้กะ กิโลสิบขีดอ่ะ
โลสิบขีด
ปัดพ่อ เนี่ย เอฟ ซี กิโลสิบห้าเนี่ย ปัดโทที่ประวันจะสวยไปซอนี่นะมีกระยุงเนอะปัดโท
ถึงยุงถึงหมดเลยกะ
ยุง ตึงยุงตึงมดฮ้อนก่อฮ้อนกว่าจะคัด กว่าจะได้นอเจอี้นะเจ้ามาขายนะเจ้าเนาะสิบห้าบาท เจ๊ ขอต่อมาได้กะ
สิบมันสิบเจ็ดกิโลเอาสิบห้ากิโล
กิ ขอกิโลซาวได้ก่อน
ก็มาเอาเจ้าไป
โอ้ย
กิโลซาวบ่ขายว่าไอ้ดู
นะ
ก็ใส่ขายเจ้าเอานะ
เตอร์วะ
อ๋อมาถึงบ้านอัน
กินดู
เอ๊ะ
ก็เอามดนี่เลยอ่ะ
เจ้า
อันเอามดเนี่ยเอามามดเนี่ย อืมเนี่ยเอามดนี่เดี๋ยวก่อนนะ เอาเก็บใส่นี่นี่นี่ฮะเอาเทใส่นี่บ่หรือว่าใด
มาเสี่ยงนะ
มาเสี่ยงเนาะมาเสี่ยงมาเสี่ยงเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่กุยหั่นปุ๋ย
เจ้า
เอาใส่มาเสี่ยงเดี๋ยวก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใส่ให้กำเดี๋ยวก็ชอบปุ๋ยก่อน
หนอนหน้าจะลืมใครมี
อืมมันจะเป็นนอนอบุญดินนี่ก็มีไปน้อยแล้วเนาะ
เป็นมีก็หน่อยนะ
จะเป็นนอสูงหน่อยโอ้ตัวนี้ก็เหมาะอยู่นะเนี่ย โอ้เสียนนอ
นี่นี่นี่เจ๊เอาเทใส่นี่เนาะ
เอามีตก
ปาดเท่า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 จ้างแต่นี่ ลุงขี้เมา กันนี้ลุงกินอยู่บ้านนี่จะเป็นได้ต้มเนาะ
ก็ ขนาดอยู่ใกล้เนี่ยปวดเข่างุบงุบเลยไปเลยนี่
คนคนไปเอากับสัตยาแล้วก็มา
โอ้
อย่าแค่ปวดอ่ะปวดทำให้กะคนอยู่กับนอมันก็ปวดอะกะ
ดีเอฟ ซีแล้ว เทบอเจ๊นักไปก่อน
อุ้มถอกก็
อ่ะลุงนะป่าป่าป่ามานี่มานี่
อืมดู อันนี้ล่างมาเรียบร้อย
อ๋อลุง ลุงลุงไปจัดการกับนออ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะเอา
โอ้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ปวดโตโตโต
ท้อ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 เป็นยังเป็นยัง ของเป็นอยู่บุญดิน อันนี้เอฟ
อื้อหื
ซีเอา
อนี่นอดิบนะครับ
อัน
กิโลสิบห้าบาท ก็ได้จะไปนั่งกาดกิโลเช้าห้า <laughs> อัน
ขอกิโลสามสิบได้ก่อนลุง
นี่
เดี๋ยวที่พระว่าจะสวยจะมัดขายกิโลมัดห้าสิบบาท
อัน
นี่ได้อยู่ไหนครับ
นี่พันเนี้ย โอ
อืม้
ไปเจสเล็กซะหน่อยเนอะ
อ๋อเดี๋ยวไปข้างในทางยาก็นอกเดี๋ยวปีจะเข้าไป
ครับ
ที่พระวันจะสวยไปซ่อนในสวนเนี่ยโปดโทษบนดอยป
ข้างนอก
อันนี้นอนไล่ไม่ใช่ไหมเนี่ย
เจ เจ้านอไล่เจ้า เอฟ ซี ไอ้ที่พระวันจะ
ก็คือซอยเข้าไปข้างในเดียวครับ
ที่พระวันจะสวยจะ เอาทำเมนู เอาไว้กินหลายๆเดือนเนาะลุงเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวเอาไปทำสูตรเป็นนอกสูตรถนอมอาหาร
พอวันนี้ปีอยู่บ้าน ปีไม่อยู่ไหน
เจ้า
เดี๋ยว เอฟ ซี รอติดตามนะครับ
เจ้า
เต้ไรส่ง
ขอบคุณนักๆเด้อ เอฟ ซี เด้อใครเขาได้พ่อง เจอเลยเจ้าที่ประวันจะสวยจะส่งไปเฮ้อ
โอ้โห
กิโลร้อย
โอ้โหแค่กับให้เก๋ไปแก
มาเล่นมาเล่นมาเล่น